มีช่วงที่ไปต้องไปไหว้อะค่ะไปบวงสรวงก็คือว่าจะไปที่แท่นประหารตัวทรายอะได้กลิ่นเป็นกลิ่นดอกมะลิอะแบบหอมมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ก็เอ๊ะไม่มีใครไหว้ดอกมะลินี่หว่า เขาไปถ่ายกันทรายนั่งอยู่ข้างล่าง3คนพี่เอกพี่กันแล้วก็สายป่านถ่ายอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาได้กลิ่นน้ำยาอาบศพกัน <laughs> เขาได้กลิ่นฟอร์มาลีนกันแต่เนี้ยไม่ได้กลิ่น
แบบกลิ่นเลือดกลิ่นศพ แล้วพี่ทรายอ่ะเหมือนกลิ่นดอกมะลิพวงมาลัยดอกมะลิอะไรเงี้ยเขาได้กลิ่น คือได้กลิ่นแรงจนเขารู้สึกจนทรายลงจากมอนิเตอร์จากข้างล่างขึ้นมาชั้นสองอ่ะแล้ววิ่งมาหาพวกแล้วเขาไปอยู่ในมุมของเขาอีกมุมหนึ่ง